ทุกคนดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ติดไว้ตรงตรงจอยนะ ผมจะเอาให้ดูว่าผมติดติดกล้องยังไง ปั๊บ มันเป็นการ ติดตั้งกล้องเฉย เนี่ย อันนี้ คือเนี่ยใส่อย่างนี้ก็ได้เอากล้องไหนก็ได้ มันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ที่เราที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ติดตั้งง่ายๆให้มันปรับได้แล้วก็ขันให้มันแน่น ให้มันแน่นนะก็พอแล้ว ทีนี้ถ้ามันมันต้องแบบได้ตั้งฉากกับพื้นด้วยไง เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ เลื่อนมา แล้วก็เนี่ยเราจะหาจุดอ้างอิงเป็นวงกลมเนี่ย เป็นรูเนี่ย เห็นไหม ทีนี้ ผมจะเลื่อนลงเลื่อนลงกับเลื่อนขึ้น เนี่ย คุณจะเห็นว่า มันไม่มันมันไม่ขยับไปซ้ายไปขวาไง คือถ้ามันเบี้ยวก็คือถ้าเราเอาขึ้นเงี้ย มันจะออกจากออกจากรูไปเลยอ่ะ ถ้ามันเบี้ยวนะ แต่ว่าถ้ามันตรงมันใกล้เคียงนะ มันก็จะไม่ออกจากรูเนี่ย เลื่อนลงมาสุดแล้วเนี่ย มันก็ มันก็ไม่ออกจากรู รูนั้นประมาณประมาณห้ามิล นะ เนี่ย เลื่อนขึ้น ปั๊บ ระยะเคลื่อนตรงนี้มัน แค่นี้ก็พอแล้ว นี่คือวิธีการติดตั้ง เผื่อลูกค้าผมซื้อไปแล้วผมอัพผมอัปเกรดฟังก์ชันกล้องให้ แล้วเอากล้องไปติดตั้งเอง ซื้อกล้องมาติดเอง แค่นี้แหละ เห็นไหมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ แค่นี้ได้ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เข้าฟังก์ชัน calibrate สอบเทียบ ผมยังไม่ย้ายซอฟต์แวร์มาเลย อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ เห็นไหมหน้าตาอันเก่า ก็แค่เข้าฟังก์ชันสอบเทียบปั๊บ สอบเทียบกล้องเห็นไหม สอบเทียบกล้องก็มีบอก เดี๋ยวอันใหม่มันไม่มีตัวนี้แล้ว แค่นี้แหละ